สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาแนะนำลำโพงบลูทูธรุ่น Parco จาก dpower นะครับลำโพงบลูทูธรุ่นนี้นะมีกำลังขับสูงถึง ห้า วัตต์นะครับ ตัวเล็กเนี่ยมาในรูปทรงแบบกระบอกน้ำนะครับ ความสูงประมาณ สิบหก เซนนะครับ ประมาณครึ่งไม้บรรทัดนี่เหมือนกระบอกน้ำเลยนะครับ มีหูหิ้วแบบนี้ด้วยลักษณะเป็นยางยืดนะครับ เราสามารถจะวางบนโต๊ะทำงานโต๊ะเรียน จะพกพาเคลื่อนที่นะครับ ไปแขวนแฮนด์จักรยานไปแขวนตามต้นไม้อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านล่างเขาจะมียางรองกันลื่นมาให้นะครับ ด้านบนจะเป็นปุ่มกดควบคุมการทำงาน ห้า ปุ่มนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ปุ่มเปลี่ยนโหมด ปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลง ปุ่มปรับระดับเสียง แล้วก็เปลี่ยนเพลงนั่นเองครับ กดค้างไว้เพื่อปรับระดับเสียงนะครับ สองปุ่มบน และก็กดครั้งเดียวเพื่อเปลี่ยนเพลงนะครับ นอกจากจะเป็นลำโพงบลูทูธแล้วเนี่ยเขายังมีฟังก์ชันของเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม อยู่ภายในด้วยนะครับ นี่เปิดมานะครับ เราจะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ถ้าเรามีทำไดร์ที่มีเพลงเสียบเข้าไปปั๊บก็จะเล่นอัตโนมัติเลย Micro เอส ดี card นะครับ Memory Card ตัวเล็กๆก็ใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ช่องเสียบชาร์จจะเป็นแบบ Micro ยู เอส บี ครับ ซึ่งเขาจะแถมมาให้ด้วยในชุดนะครับ นี่จะเป็นพอร์ตแบบ Micro ยู เอส บี แบบนี้ครับ เราสามารถชาร์จกับตัว power bank ก็ได้ อะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ ขณะที่เราเสียบชาร์จนะครับ ดูนะครับ เวลาเสียบชาร์จปั๊บ นี่เราจะเห็นว่ามีไฟแดงติดขึ้นมานะครับ เราจะดูได้สองตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็ได้ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ สีแดงเนี่ยแปลว่ากำลังชาร์จแบตอยู่ครับ ถ้าชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วสีแดงตรงนี้จะดับลงนะครับ นอกจากจะมีเครื่องเล่นเพลงแล้วนะครับ มีบลูทูธแล้วยังจะมีช่องเสียบสายนำสัญญาณเสียง AUX สามจุดห้า มอมอ นะครับ เราสามารถนำเสียงจากคอมพิวเตอร์ เสียงจากแท็บเล็ต เสียงจากมือถือนะครับ มาเล่นผ่านลำโพงตัว Parco ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ
Bluetooth mode.
เดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงกันดีกว่านะครับ อันนี้ทำได้ที่มีเพลงอยู่ภายในนะครับ เสียบแล้วก็
Play by U S B drive.
เล่นอัตโนมัติครับ เสียงกีตาร์เป็นเสียงกีตาร์เลยนะครับ เสียงกีตาร์ที่เขาทำแบบ overdrive เสียงแตกแบบนี้ออกมาชัดเลยนะครับ อย่างเพลงพวกนี้มีเบสแล้วก็มีเสียง percussion นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ฟังอีกทีนะครับ รุ่น Parco เนี่ยนะครับจะเล่นเสียงที่ออกมาแบบสุภาพมากเลยนะครับยังมีความเพราะอยู่ข้างในด้วยนะครับเสียง percussion เสียงอะไรเล็กๆเสียงแหลมๆเนี่ยเสียงทุ้มก็มาแต่ไม่ได้ดังจนกระทั่งแบบว่า รำคาญหรือว่าหนักจนเกินไปนะครับคือเสียงมันออกมาสุภาพอะครับ เสียงติ๊ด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 เมื่อกี้ก็คือเราเร่งเสียงจนสุดแล้วนะครับเขาก็จะเตือนว่า maximum แล้วนะครับจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดเตือนขึ้นมาฟังต่อดีกว่านะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ว่าจะใช้งานบนโต๊ะไม่ว่าจะใช้งานที่บ้านหรือจะพกพาไปข้างนอกนะครับสำหรับการเดินทางต่างๆแนะนำรุ่น Parco ตัวนี้เลยนะครับมีให้เลือกห้าสีดำเทาส้มแดงแล้วก็เขียวครับจัดเลยครับ